สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บ้านสวนชินโชติจะพามาปลูกพืชผักต้นไม้ต่างๆ หลังฝนตกแล้วเราก็นำผักผลไม้มาปลูกได้เลยค่ะ มีต้นพริกไทย ต้นเงาะ ต้นกล้วยน้ำว้า ต้นสตอ ต้นมะแข่น ต้นฝรั่ง ใบชะพู โหระพา กำลังงามเลยค่ะ ออกดอกบานสะพรั่งเต็มไปหมด ปลูกแซมๆกันไว้ บรรยากาศดีมากค่ะ ธรรมชาติมาก ลงทุเรียนกันด้วยนะคะ ทุเรียนหมอนทอง ต้นไม้อีกหลากหลายหลายพันเลยค่ะ มีกะเพรา มีทุเรียนหลายต้น ปลูกมะม่วง รวมๆกัน สวนผสมผสานค่ะ สามารถใช้พื้นที่ ไม่กี่ไร่ปลูกได้มากมาย หลังจากทานแล้วทานไม่หมดเราก็สามารถนำไปขายได้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะมีสวนแล้ว มีที่ทำสวยแล้วก็น่าดู ฝากเพื่อนๆแนะนำด้วยนะคะว่าทำยังไงให้ผลไม้ขึ้นแล้วก็สวยงามค่ะ ต้นพริกเราก็เอามาปลูกไว้ตรงคันสระ เพื่อจะได้รดน้ำง่ายๆ ชุ่มชื้นได้ขึ้นง่ายธรรมชาติมากค่ะ สระที่สวนค่ะ เลี้ยงปลานิลแดงไว้ ทุเรียน เงาะนะคะ มะละกอ ปลูกรวมๆกันไว้ บางอย่างอาจจะขึ้นไม่พร้อมกัน อันไหนออกก่อนเราก็สามารถนำไปขายได้ก่อน เพื่อนำเงินมาใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวันค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ เสียงอาจจะแปลกๆไป คือโทรศัพท์พังค่ะ อันนี้ลูกสาวทำให้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามค่ะ ช่วงนี้ยังอัดวิดีโอไม่ได้นะคะ เดี๋ยวอัดวิดีโอได้เมื่อไหร่ จะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม ฝากติดตามคลิปต่างๆของบ้านสวนชินโชติพาเพลินด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำค่ะ ชอบธรรมชาติชอบสวนต่างๆค่ะ อยากลองทำดู ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ